สวัสดีครับ กัน กันตถาวรนะครับ สวัสดีตัวแทนจำหน่ายของ The Icon Group ทุกคนด้วย และตัวแทนจำหน่ายระดับดีลเลอร์ขึ้นไป ฟังให้ดีครับ เทศกาล Icon Reward มาถึงแล้วครับ ที่คุณสะสม Icon Reward มาตั้งแต่ต้นปี สามารถสะสมได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับ แต่ตอนนี้ครับ สามารถเริ่มแลกของรางวัลกันได้แล้วครับ เรามีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลย ให้คุณสามารถแลกกันได้ตอนนี้เลยครับ AirPods ครับ Apple Watch ครับ iPhone 13 MacBook ครับ นี่ถ้าคุณชอบ IT หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ และถ้าคุณชอบของแบรนด์เนมล่ะ มีเช่นกันครับ Gucci Louis Vuitton Chanel Hermes เราก็มีให้คุณครับ นี่ แต่ถ้าคุณชอบนาฬิกา ถามว่ามีไหม มีครับ Rolex AP Patek Philippe Richard Mille มีเหมือนกันจ้ะ นี่ครับ แล้วถ้าคุณชอบรถยนต์ถามว่ามีไหม มีเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็น MG Toyota BMW Mercedes-Benz และเรามีไปจนถึงซุปเปอร์คาร์เลย ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณชอบอสังหาริมทรัพย์ The Icon Group จัดให้คุณได้เช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโด โอ้คอนโดยังไม่พอนะครับ บ้านเดี่ยวเราก็มีให้คุณ โอ้ยังมีของรางวัลอื่น ๆ อีกมากมายครับ โอ้โห นี่เป็นแค่ของรางวัลบางส่วนเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าตอนนี้สามารถเริ่มแลกกันได้เลยของ Icon Reward นะครับเพียบ